สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์ กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpai horo นะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ค่ะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงภาพรวมนะคะประจำเดือนมีนาคม 2562 นะคะ เป็นดวงทั่วๆไปนะวันนี้อาจารย์จะให้เกียรติชาวราศีกันย์นะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ค่ะ ไพ่ใบที่1ในไพ่6ดาบนะคะ ใบที่2ได้ไพ่8เหรียญ ใบที่3ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ใบที่4นะคะได้ไพ่5เหรียญ ใบที่5ได้ไพ่ราชินีไม้เท้า ใบที่6ได้ไพ่5ถ้วย ใบที่7ได้ไพ่7ไม้เท้า ใบที่8ได้ไพ่ราชาเหรียญ ใบที่9นะคะได้ไพ่7ดาบใบที่10ได้ไพ่สแตนใบที่11ได้ไพ่เดอะฟูลใบที่12ได้ไพ่อัศวินเหรียญนะคะภาพรวมถือว่าดีนะคะ อาจารย์ก็จะไล่ไปแต่ละใบเลยนะคะดูไพ่ตำแหน่งตัวตนก่อนนะคะไพ่ใบที่1ตำแหน่งตัวตนหรือตนุลักษณ์หรือลัคนา นะคะ เราใช้ไพ่นะคะอ่านนะคะ ตำแหน่งตัวตนเป็นไพ่6ดาบนะคะไพ่ใบนี้ จะสื่อถึง คุณกำลังเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ นะคุณกำลังจะจัดการปัญหาต่างๆด้วยตัวคุณเอง นะคะแล้วความมุ่งมั่นด้วยนะคะไพ่ใบนี้ ไพ่ดาบสื่อถึงพลังงานธาตุลมและความขยันความมุ่งมั่น การไม่ย่อท้อต่อปัญหานะคะ และเหตุการณ์มันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองด้วยนะคะความหมายหมายเลข6ทุกใบ นะคะ เหตุการณ์ต่างๆยังมีโอกาสที่จะดีขึ้น นะคะ ภาพผู้ชายกำลังเข็นเรือ ที่เกยตื้นอยู่ลงไปในน้ำแล้วนั่นมันก็คือการที่จะต้องมีการเคลื่อนไหว นะคะในทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่นิ่งสงบแล้วมันจะเริ่ม มีการ เขาเรียกว่าแอคทีฟการขยันมุ่งมั่นเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนชาวราศีกันในเดือนมีนาคมนี้คุณพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะเดินหน้ากับทุกปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะดูไพ่ขยายไพ่ ตัวตนของ ชาวราศีกันในภพการเงินนี่สุดยอดเลยไพ่ใบนี้นะคะไพ่8เหรียญนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเป็นคนมีความสามารถ นะความสามารถความ มีพรสวรรค์ มีความสามารถเฉพาะทาง นะคะและดูจากผู้ชายคนนี้เขาทำงานก็บ่งบอกถึงพลังงานความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะ เหมือนเขากำลังตีเหล็กให้ออกมาเป็น รูปร่างตามที่ต้องการนะคะอาจจะเหมือน ตีเป็นรูปเหรียญหรือรูปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ออกมาเป็นอีกผลงานอีกชิ้นที่แบบสำเร็จแล้วที่เห็นวางอยู่นั่นก็แปลว่าการหารายได้นะคะตำแหน่งเนี้ยเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีกันจะมีช่องทางการทำมาหากิน จะมีช่องทางหลายช่องทางได้ด้วยนะหมายเลข8เนี่ยบางคนไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวอะทำหลายอย่างและงานแต่ละชิ้นอะคุณสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จมีเงินมีรายได้ดีๆเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะการเงินดีการงานเด่นเลยนะคะไพ่ใบนี้ สื่อถึงภาพของการมุ่งมั่นการทำมาหากินนะคะ ต่อไปค่ะไพ่ภพสหชาเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่ใบนี้อาจารย์มองในแง่ของการติดต่อทางสังคมได้เป็นการเจรจาที่คุณเป็นคนสามารถที่พูด โน้มน้าวหรือไปเจรจาอะไรได้รับความสำเร็จอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า ไพ่ใบนี้สื่อคุณต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูล ในการที่จะไปอธิบายที่จะไปดีลงานกับใครเขาเนี่ยต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะลักษณะผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งอ่านหนังสือเห็นไหมคะ มันคือการเตรียมตัวนั่นแหละ เตรียมข้อมูลต่างๆที่เราจะไปเจรจาไปติดต่องานกับใครนะคะคุณก็จะได้รับความร่วมมือ ไม่ว่าสหชาจะแปลว่าเพื่อนหรือแปลว่าสังคมก็ได้ใช่ไหมคะดูคนในสังคมภาพรวม คนส่วนมากที่คุณจะไปดิวด้วยเนี่ยแหละค่ะนะคะคุณแค่เตรียมความพร้อมของคุณ นะคะอะไรที่มันพอที่จะเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนคำพูดของคุณให้มีน้ำหนัก นะความน่าเชื่อถือ คุณต้องเตรียมเอกสารหรืออะไรไปด้วยก็จะดีถ้าเป็นสิ่งที่ต้องใช้ข้อมูลเอกสารนะคะต่อไปค่ะตำแหน่ง พันธุเป็น5เหรียญเนี่ยต้องระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะ นะคะโดยเฉพาะคุณแม่ต้องให้ระวังเลยนะคะระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ ระวังเรื่องของช่องท้องเรื่องระบบเลือดนะคะ อันนี้จะเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ และอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะในภพพันธุนะคะหรือบางคนก็ซ่อมรถก็ได้บ้านรถอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะภพบุตตะค่ะ บุตตะดีมากเลยคุณจะได้ลูกน้องบริวารเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีลูกอยู่แล้วคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องลูกคุณลูกคุณอาจจะไปสอบเรียนต่อนะคะหรือได้รางวัลเกียรตินิยมอะไรมาสักอย่างก็ได้หรือถ้าลูกคุณอยู่ในวัยทำงานนะเขาก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานเขาจะดีขึ้น นะคะถ้าแปลในเรื่องของลูกก็จะแปลประเด็นนี้แต่ถ้าใครไม่มีลูกนะคะก็ อาจจะแปลในเรื่องของลูกน้องบริวารไปก็ยังช่วยสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีและคุณอาจจะมีไอเดียดีๆในการ ทำเขาเรียกว่างานนะคะเพราะมันเป็นไพ่งาน ในการออกแบบเนี่ยนะคะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นในเรื่องงานที่คุณมีอยู่นะคะความคิด ไพ่ไม้เท้าธาตุไฟคือพลังงานของ การเขาเรียกว่ามีไอเดียดีๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ได้แปลแค่ไอเดียในไพ่ถ้วยนะไพ่นี้อาจารย์มองเป็นเชิง ใช้ไอเดียใช้ความสามารถของคุณได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะภพอริ อริเป็น5ถ้วยเนี่ย ก็ต้องบอก ในแง่ของศัตรูอุปสรรคเนี่ย นะคะอาจจะเป็นระวังศัตรูเก่าได้ด้วยนะเขาก็ยังไม่ เลิกลาในความคิดที่จะไม่หวังดีกับคุณนะคะชาวราศีกันย์คุณก็ต้องระวังเรื่องของศัตรูเก่าเรื่องอุปสรรคที่เขา อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนคุณต้องระมัดระวังทำอะไรอย่าให้มีช่องโหว่ ในการที่เขาจะ ทำลายเราได้นะคะต้องปิดช่องโหว่ให้เป็นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่งของปัตตนินะคะ ปัตตนินะคะได้ไพ่ เป็น7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าเนี่ยจะบ่งบอกถึงปัญหาอุปสรรคนะคะในแง่ของ การที่ เขาเรียกว่าการได้รับความร่วมมือที่ยังไม่ได้ เขาเรียก enjoy กันเท่าที่ควรหรือมีความสุขเท่าที่ควรนะกับคู่ครองอาจจะมองต่างมุมมาแหละค่ะดูลักษณะหน้าไพ่นะคะว่า ไพ่ใบนี้มันจะเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งที่ อดทนทำงานทำดิน หาดินหรือเศษหินที่บรรจุกระสอบเป็นคันกั้นน้ำเนี่ย ไม่ให้น้ำท่วมอย่างเงี้ยแต่อีกคนมองแบบ เหมือนไม่พอใจอะไรในการทำงานกันอยู่ก็เลยมองระวังความขัดแย้งกับคนรักได้นะคะแต่ไม่ถึงขั้นแบบ ยุติความสัมพันธ์นะแค่อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันโน่นนี่นั่น ได้อยู่เหมือนกันนะคะในหน้าไพ่เจ็ดไม้เท้า นะคะไพ่ขยายไพ่ถัดไป พบมรณะเป็นราชาเหรียญอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนเงินก้อนจากเงินประกันหรือเงินที่สะสมอะไรไว้นานก็ได้นะคะอันนี้ยังถือว่าโอเคแล้วก็สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ พบสุภาพเป็นไพ่เจ็ดดาบนะ สุภาพเป็นเจ็ดดาบเนี่ยก็ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อไว้บ้างอาจจะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ ไพ่เจ็ดดาบนี่ อีกความหมายหนึ่งนะมันอาจจะแปลในแง่ของ อุปสรรค นะคะในแง่ของการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่า คุณต้องใช้ความสามารถอย่างมากมายเหมือนกันในการที่ จะ ให้เขาเห็นความดีของคุณก็คือไม่ได้ว่า จะเสนอได้ง่ายๆนะคุณต้องฉลาดในการพูดคุยในการพลิกแพลงนะหมายเลข7ดาบแต่อาจารย์มองว่าคุณทำได้นะเพราะไพ่ขยายขนาบข้างเป็นราชาเหรียญกับไพ่สเตนนะคะชาวราศีกันมีความสามารถอยู่แล้วในการที่จะ พิสูจน์ความสามารถของตัวเองเห็นไหมคะพบกับมาเป็นไพ่สเตนน่ะ เห็นไหมเป็นภาพผู้ชายคนนี้ยังกำลังต่อสู้กับ เขาเรียกว่าวัวกระทิงก็ได้ เห็นไหมคะว่า คุณน่ะมีพละกำลังมีความสามารถเต็มที่อยู่แล้วเพราะนั้นเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยคุณก็จะไปได้ผู้ใหญ่ก็ในที่สุดก็ต้อง ให้การสนับสนุนคุณแหละนะคะไพ่สเตน งานคุณก็ต้องมีโอกาสที่จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ได้ออเดอร์ได้ยอดดีๆเข้ามาจากความมุ่งมั่นความพยายามการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนี่เองนะคะพบลาภะเป็นไพ่ The Fool อาจจะไปโชคลาภร้อยลาภฟุกๆได้ด้วยนะก็เสี่ยงโชคได้เหมือนกัน ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่อายุน้อยๆก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ นะคะแล้วก็ ไพ่ พบสุดท้ายเป็นตำแหน่งสรุปเป็นไพ่ อัศวินเหรียญเห็นไหมคะว่าอาจารย์นึกบอกว่าได้รับรอยได้อาจจะได้จากเลขทะเบียนรถก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือใครคิดอยากจะซื้อรถเนี่ยก็ซื้อได้นะสำหรับเดือนนี้ ชาวราศีกันย์นะคะก็ ถือว่าโอเคละค่ะจะ ผ่านปัญหาอุปสรรคได้ทุกอย่างภาพรวมถือว่าดีมาก นะคะอาจารย์มองปัญหาก็มีบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะโอเคอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ